อื้อหือมีซาก เรือยอชต์มาเกยตื้นแถวนี้ด้วยว่ะ โอ้ มีหม้อ โอ้โห นี่ไงเจ้าของเรือ อื้อหือ ทำไมมันรกขนาดนี้วะเนี่ย หึ อะไรเนี่ย ชุด โอ้ย เข้าไปได้ไหมเนี่ย ข้างในมีของ โอ้ย เข้าไม่ได้ว่ะ ติดถุง อ่า ได้แล้ว ยาเต็ม โอ้โห อะไรเนี่ย มัน ฮะ อืม ล่องเรือมาจากที่ไหนสักแห่ง โอ้ วาฬเพชฌฆาต อ่า เหมือนเป็นลัทธิอะไรสักอย่างเลยว่ะ อือหือ ลานกว้าง อะไรเนี่ย เฮ้ย สนามกอล์ฟเหรอวะ โอ้โห เอาเก็บได้ด้วย โอ้ พัตเตอร์ เจ็ดเค และในที่สุดเราก็มาถึงหลุม สิบแปด นะครับ ว้าว ไปไหนน่ะ นี่คือทีมงานที่เข้ามาตีกอล์ฟ โอเค เราไม่กวนเขาแล้ว เฮ้ย หอ เฮ้ย มีค่ายด้วยตรงนั้น เดี๋ยว รอก่อน โอ้ โอ้โหย มันเห็นเราไหมเนี่ย เพื่อนเราไปช่วยแล้ว ใจเย็นไว้ย อ่า ขาดใจตายต่อหน้า รีบอะเราอะ มาทีไรไม่เคยทันเลย โอ้โห โอ้โห ตายอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย อย่าเปิดเพลงดิ มีวิดีโอ
Wakey, wakey.
ทอดไข่กินว่ะ
Look at them, trying to get away. Not today. Another one. Uno.
เฮ้ย
Due. Tres.
โหดจังอะ ไอ้นี่เมื่อวะที่เราเจอตอนเริ่มเกมอะ โอ้ ตีกันเองวะ ขอชมหน่อยสิ ไปดูข้างบนดีกว่า ข้างล่างแม่งไม่ปลอดภัย ไหนขอชมหน่อย โอ้เอาเรื่อง โอ้ดุนะ เอ้า ตายง่ายไปวะ ปลากูนี่อึดจังเลย เอาล่ะ นี่ต้องใช้พวกขุดเนาะ มีอะไรอยู่ข้างใต้ นี่อะไร เฮ้ย มันคือประตูอะ โอ้ย maintenance A เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้ด้วย อุ๊ย โอ้โห มืดไปเปล่าเนี่ย มีศพซะด้วย แต่กระสุนด้วยว่ะ ทำไม โอ้โห มันเงียบจังอะข้างล่างอะ มีเสียงดนตรีด้วยนะ โอ้ยโอ้ย ปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร นี่ไง ดีนะเรามีเก็บเสียงแล้วอะ โอ้ย ที่เผลอ อุ้ย หวาน มาจากไหนอีกเนี่ย โอ้ หวานใหม่ว่ะ มีเนื้ออยู่ในตู้เย็น บังเกอร์เก็บอาหารว่ะ กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย คีย์การ์ด โอ้โห นี่ไงเจ้าของห้อง เฮ้ย ทักซิโดว่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เควินใส่ มีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเนาะ ไม่ ไม่มีอะไรแล้วเนาะตรงนี้ แผ่นซีดีลอยได้ โห สุดยอดไปเลยครับ แล้วเราเอาคีย์การ์ดไปทำอะไร ไม่เห็นมีอะไรให้เปิดเลย หรือว่าที่เปิดไม่ใช่ตรงนี้วะ มันเป็นถ้ำวะ ถ้ำอีกแล้ว อ่ะ ไป โอ้โห มีประตูทางลงนะ เหมือนเป็นห้องแช่เลยวะ โอ้ย ติดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขนมเหรอ ใช่ ห้องแช่แข็งว่ะ ห้องนี้ต้องใช้คีย์การ์ดเปิด อืม สภาพ ไม่มีทางไปแล้วนะ นอกจากเข้าห้องนี้ โอเค มันเป็น บังเกอร์ เพาะปลูกอะ เหมือนแบบเตรียมพร้อมสำหรับอยู่ใต้ดินเลยอะ ตัวอะไรอีกแล้วนะ โอ้โห พี่ก็เตรียมตัวมาอยู่ใต้ดินเหรอครับ โอ้ โอ้ช้าไว้ขวานนะ แต่มันแรงอะ โอ้ แล้วโคตรเงียบเลยอะ แล้ว โอ้โห น้ำท่วมด้วย อือหือ มีตัวอะไรในน้ำไหมเนี่ย โอ้ ไม่ชอบเลยแบบนี้ โอ้ย ที่ ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ลุ้นอยู่ อื้อหือ แล้วข้างหน้าก็มืด เฮ้ย ติด โอ้ย โอ้ย มาโผล่ไหนเนี่ย โอ้ย ตรงนี้มีทางไปว่ะ ขอไปดูตรงนี้ก่อน โอเค ตรงนี้เป็นประตูเนาะ ขอกลับไปดูตรงนั้นก่อน ตรงนี้ก็มีทางขึ้น เหมือนเป็น ห้องรักษาความปลอดภัย เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด อืม เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ จิชีวะเลยว่ะ ที่ไวรัสมันหลุดอะ แล้วคนกลายพันธุ์อยู่ในห้องอะ เนี่ยใช่เลยเนี่ย อุ้ยคีย์การ์ดอีกแล้ว วี พี คีย์การ์ดด้วย โอเค ข้างในมีอะไร ชิบหายแล้ว มันคือที่นี่แล้วว่ะ โอ้โห cutscene ด้วย อุ๊ย โดนดึง โดนดึง โอ้
Looking good, Mister Pumpkin.
เฮ้ย เนี่ยเหรอ เอาชิปหาย เอาชิปหาย โอ้โห ลูกซองเลยครับ ถ้าจะขนาดนี้ มึงไปก่อนเลย เอ้ย โอ้โห เพียบ มา โอ้โห นี่เหรอครอบ เอ้ย ครอบครัวพับตันเหรอ โอ้โห เอ้ย ใกล้ไปแล้ว โอ้โห มันเป็นกบเหรอ เอ้ย กระสุนหมด อื้อหือ โอ้ยแล้ววิทยุอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหยิงไม่โดนว่ะหุ้ย เอางี้ดีกว่า นี่ เจ๊ โอ้ยเจ๊ เจ๊เอานี้ไปกิน นี่ ธนูหัวระเบิดอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ลกแล้วกู โอ้โหยิงไม่โดนยิงยากเลยให้ลูกซอง โอ้โหเร็ว ลุง หมดยัง อืม นี่ แหกโอ้โห ถึกเกิน มา โอ้โหแม่งกระโดดควงใส่เลย นี่ กระจาย หมดเลยใช่ไหม เรียบร้อยว่าคนที่ให้มาตามหา โหนี่ไงเอ็ดเวิร์ดคอปตัน เรียบร้อย ก็คงต้องลงแล้วล่ะ ไอ้ แม่งอย่างมืดเลยอะ โอ้ยมันจะมืดอะไรขนาดนี้ โอ้ยมีคนไหม มีดิ เสียงขนาดนี้ เอ้า โอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ยตายอีกที อืม เฮ้ย เกมต้องลุกแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหใกล้เกิน เอาเร็ว รีบๆลุก มันเสียเวลารู้ไหม มันเสียเวลา รู้ไหม โอ้โห เพียบ อืม โอ้ ค้างคาว แม่งชอบทำให้ตกใจ นี่อะไรเนี่ย ทางออก มืดพอดีเลยอะ แล้วมันต้องออกมาต้องมืดตลอดเลย นี่กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย